ดับแล้ว <laughs> ดับแล้ว
นะไปตรงนั้นไปตรงนี้ รอเลยรอเลยรอเลยเร็ว โอเค อ่ะพี่มดไม่มาอวยพรเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาเลยเขาตามแหละเขาตามผอ
อ่ะขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับครับ ก็สุขสันต์วันเกิดโค้ชโชคครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทอง
จริงหรือเปล่าอ่ะ
แล้วก็ สิ่งไหนที่คิดอยู่ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับอ่ะโอเค
Happy birthday to you เอา
Happy birthday โอเค
ครับ
เอาโชคพูดอะไรหน่อย
ก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ เมื่อเช้าไปวัดอรุณมานะครับไปเจอท่านเจ้าคุณแล้วก็ได้ สิ่งวิเศษมาน้ำมนต์ก็ไม่มีอะไรมากก็ให้ โชควีซ็อกเกอร์นะฮะนักเตะทุกคน นะฮะอย่าดื้อกับผู้ปกครองแล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยโอเคไหมครับ